สวัสดีค่ะ กำลัง ตอนนี้อยู่ที่ไร่ ต้มน้ำ จะต้มมาม่าในไม้ไผ่ ไปตัดมาจากท้ายไร่เนาะ เอามาม่ามาวันนี้ จะกินมาม่ากลางไร่ จะต้มได้กินไหม ต้มน้ำร้อนอยู่ ไม่ได้เอา ไม่มีหม้อ ไม่มีอะไร เนี่ย <laughs> เนี่ย ดูไร่สิ ยอดวิว ตอนนี้ตอนเที่ยงทุกคน ร้อน จุดไฟแล้วก็มันก็ร้อน น้ำกำลังจะร้อนเลย เนี่ย ควันออกละ ต้องต้มได้กินแน่นอน ว้าว ว้าว เดือดละ เดือดละ ใกล้จะเดือดละทุกคน เดือดแล้วทุกคน ต้มน้ำมาม่ากระบอกไม้ไผ่ เนี่ย <laughs> เดือดแล้วเนาะ ไปกินมาม่าด้วยกันนะ ไฟมัน ต้มมาม่ากระบอกไม้ไผ่ วน อยู่ที่กลางไร่ จะกินก็ต้องนี่ เนี่ย <laughs> โอ้ย มันร้อนเลย จะร้อนมาก จะใส่แบบนี้แหละ ใส่เครื่องปรุงลงไป ดีน้ำมัน ใส่เครื่องปรุงลงไป แล้วก็น้ำมัน โอ้ ร้อน โอ้ย เดือดจะถึงอันนี้แล้วทุกคน เอาออกยังไง เดี๋ยวไปหานี่นะ ถุงมือ ถุงมือเก่าๆ ถุงมือเก่าๆ มา โอ้ ได้แล้วทุกคน โอ้ย ร้อนมาก เดี๋ยวต้องจัดการไฟก่อน เอาออกมาแล้ว เทนะ เนี่ย <laughs> มาม่า เห็นไหม ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว น้ำเยอะไปหน่อย <laughs> มากินด้วยกัน อาหารเที่ยง โยโห จ้า บ๊ายบายจ้า